ความเดิมเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ผมได้ทำการนำเจ้า New Lancer บ้านเรานะครับ ไปทำการแปลงโฉมหน้าเป็นตัว Cedia Ralliart ตัวเมืองนอกนั่นเอง ที่อู่ Evo Shop Thailand นะครับ และก็ได้ทำการ swap เครื่องนะครับ ซึ่งเป็นการ swap จากเครื่อง 4G18 นะครับ เป็นเครื่อง 4G93T หรือว่าเครื่อง 1.8 GDI Turbo นั่นเองครับ โดยได้ให้ทางอู่ Absolute Garage นำเข้าหัวตัด Cedia Ralliart จากทางญี่ปุ่นเข้ามาและทำการ swap เครื่องยนต์ให้ และหลังจากใช้งานไป 2 ปีก็มี check engine โชว์ขึ้นมาก็ได้ทำการนำไปล้างท่อเพื่อทำการเปลี่ยนตัว O2 sensor หลังจากนั้นก็มีคนถามถึงรถคันนี้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างใช้งานดีไหมในคลิปนี้ก็ได้ถึงเวลามาอัปเดตเจ้ารถคันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วครับ
ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ก็เลยจะนำเจ้ารถคันนี้นะจากเดิมกล่องเนี่ยมันมาจากญี่ปุ่น ค่าส่วนผสมน้ำมันมันก็จะเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนผสมการจุดระเบิดต่างๆเนี่ยมันหนาไปนะครับทำให้มันค่อนข้างที่จะกินน้ำมันนะครับ แล้วก็จุดไหม้ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ผมจะนำรถคันนี้ไปทำการ remap นะครับ ตัวกล่องเดิมของตัวรถเนี่ยเพื่อทำการปรับค่าส่วนผสมน้ำมันนะครับ จะทำการจูนนะครับไปใช้กับน้ำมัน E20 ในบ้านเรานะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยผมจะทำการเติมน้ำมันตัว 95 นะครับ จะมีการ remap นะครับเพื่อทำการปรับค่าส่วนผสมให้ใช้น้ำมัน E20 ได้ทำการปลดล็อกรอบนะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อกความเร็วที่กล่องนะครับ เพื่อให้สามารถทำการขับได้นะครับ เกิน 180 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าผลหลังจากที่ผมนำรถคันนี้ไปทำการ remap นะครับจากทางอู่แล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูแล้วก็ดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมพร้อมมาเลยครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่แล้วนะครับ อู่ชื่อว่า Eazytuning นะครับ ใช้เป็นตัว Z นะครับ Eazytuning Search ใน Facebook ได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อถึงอู่นะครับก็ทำการพักนะครับให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ test เรื่องกำลังอัดนะครับเพื่อเตรียมตัวรถให้พร้อมก่อนที่จะทำการจูนนั่นเองครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะหัวที่เป็น NGK Iridium IX แล้วก็เปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับจากนั้นผมก็เลือกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเป็น Lucas Oil SAE 5W40 นะครับ และจากที่ได้ทำการเช็คกำลังอัดนะครับของกระบอกสูบมีอยู่สูบหนึ่งนะครับที่มีกำลังอัดน้อยกว่าสูบอื่นนะครับแต่ยังน้อยกว่าไม่มากนะครับก็เดี๋ยวอนาคตค่อยทำการแก้ไขอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์นะครับวัดค่า AF นะครับส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศนั่นเองอันนี้ tuner เขาใช้ตัวเซนเซอร์ตัวนี้วัดด้วยเวลาจูนนะครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จตัวเครื่องก็พร้อมที่จะทำการขึ้น dyno แล้วครับสำหรับ3 run แรกนะครับก็จะเป็นการ run บน dyno นะครับเพื่อ test แรงม้าสูงสุดนะครับว่าเดิมนะครับรถของเราเนี่ยก่อนที่จะทำการจูนเนี่ยมีแรงม้าและก็แรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อทำการอ้างอิงนั่นเองครับ ซึ่ง 2-3 run แรกครับก็ผิดคาดนะเป็นการ run นะเพื่อทำการเอาเขม่าที่ค้างอยู่ในท่อเนี่ยออกไปก่อนนะครับจากในคลิปที่เห็นควันดำแบบนี้ไม่ใช่รถดีเซลแต่อย่างใดนะครับคือว่าเดิมส่วนผสมมันหนานะครับเขม่าในท่อเยอะก็ต้องไล่เขม่าออกจากท่อให้หมดก่อนนะครับ จนสุดท้ายก็ได้ทำการไล่เขม่าเก่าออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแรงม้าที่วัดได้จากรถเดิมๆยังไม่ได้ปรับจูนนะครับ แรงม้าเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 112 ตัวนะครับ ส่วน torque เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 165 นิวตันเมตรนั่นเองครับ tuner ก็ได้ทำการกำลังเอาคอมนะครับทำการดูดไฟล์หรือเรียกว่าอ่านไฟล์นะครับ ตัว map เดิมจากในเครื่องยนต์นะที่เป็น ECU เดิมของรถยนต์ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะนำไปปรับแต่งแก้ไขได้ แล้วก็ค่อยเขียนไฟล์ทับใหม่เข้าไปนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ tuner ทำการกำลังนั่งไล่จูนนะครับ และหลังจากทำการจูนแต่ละครั้งก็ทำการวัด dyno นะครับ เพื่อทำการดูกราฟแรงม้าแรงบิดนะครับ ว่ามันเหมาะสมแล้วหรือยังนะครับ ต้องปรับแต่งตรงไหนเพิ่มหรือเปล่า จากที่ได้ทำการจูนไปสักพักนะครับก็คือพบปัญหานะครับ เนื่องจากเหมือนกับ boost นะครับมันมาไม่เต็มนะครับเดิมเครื่องนี้เป็นเทอร์โบนะครับ boost อยู่ที่ 0.4 จากโรงงานนะครับเหมือน boost มันมาไม่เต็ม 0.4 boost มันหายๆนะครับไม่เท่าที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าใบเทอร์โบก่อนนะครับหรือว่าสาย boost เนี่ยมันรั่วอยู่ตรงไหนนั่นเองทำให้แรงม้าเนี่ยมันขึ้นมาไม่เท่าที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะครับก็เลยพักเครื่องแล้วก็ลองไล่เช็คดูก่อนเบื้องต้นครับ สุดท้ายไปมานะครับจูนเนี่ยก็จบมาอยู่ที่ 123.4 แรงม้านะครับแล้วก็ torque อยู่ที่ 177 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับได้ประมาณนี้นะครับเนื่องจากเครื่องเราไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องไปทำการแก้นะครับเรื่องปัญหาเรื่อง boost ของตัวเทอร์โบก่อนนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับถ้าเกิดว่าแก้เสร็จเนี่ยกลับมาจูนใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะครับปกติคันนี้ถ้าเกิดว่าเขาปรับ boost ไปอยู่ที่ประมาณ 0.5.6 เนี่ยแรงม้าที่ได้เนี่ยมันควรจะได้อยู่ประมาณ 180 ม้าประมาณนี้นะครับนี่ก็เรียกได้ว่า run มาเกือบ10วัน run นะครับ tuner ก็ได้ทำเต็มที่สุดๆแล้วจบเรียบร้อยกับการจูน E20 กับเจ้ารถคันนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้ทำการนำรถนะครับออกไปลองขับนะเพื่อดูนะครับว่าอัตราเร่งดีขึ้นไหมนะครับ smooth หรือเปล่านะครับคันเร่งต่างๆ แล้วก็รวมถึงอัตราเร่งว่าก่อน remap แล้วก็หลัง remap เนี่ยมันมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนครับก็ลองเอารถเนี่ยขับไป test บนถนนจริงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเราอยากให้ปรับแก้อะไรเนี่ยก็บอก tuner เขาตรงนี้ได้เพื่อให้เขาไปปรับแก้ไขไฟล์แล้วก็แฟลชเข้าไปใหม่นั่นเองครับซึ่งจาก remap มานะครับสิ่งที่รู้สึกได้เลยครับอย่างแรกคืออัตราเร่งดีขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็คันเร่งเบานะแล้วก็ตอบสนองดีขึ้นนะครับอัตราเร่งก็ดีนะครับเหยียบรู้เลยนะครับว่ารถเนี่ยมีกำลังมากกว่าเดิมแบบว่ารู้สึกได้เลยนะครับที่สำคัญคือแน่นอนว่าเผาไหม้สมบูรณ์ด้วยนั่นเองครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ขออัปเดตไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องนำรถนะครับไปทำการแก้ไขก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตว่าจากที่นำไปทำการแก้ไขแล้วเนี่ยรถเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตอีกทีนึงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับอยากให้ทำอะไรก็บอกครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ